เอาพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ให้เขาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องนี่คนมาจาก
นี่มาทางพี่ มาทางพี่
มาจากไอ้ สกลนครนะครับนี่บ่เคยเห็นกบจักคนนี่มามามาเปิดเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่งเอาลองเปิดลองเปิดเบิ่ง บ่เคยเห็นหู้ครับเอาลองเปิดลองเปิดเอาไม่รู้เปิดให้เขาดูหน่อย
เปิดเลย
อ่ะเปิดเลยเอาจับเลยจับเลยเอา
ถ่ายรูปบุญเลยดอก
เดี๋ยวจะเปิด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 ให้มันเลยเปิดตั้งนั้นเปิดเปิดกันนั่น
ต้องเอามืออันนั้นไว้ดอก
เออเราเคยมาแต่ครับบ่เคยเห็นกบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนเดี๋ยว
เปิดแล้วเปิด
เออเปิดแล้วบ่เอาเออเขาเปิดเขาจับเลยจับเลย นี่บ่
ใหญ่อยู่
นี่บ่เอาบ่เอาพี่น้องเอา มาจากสกลนครนะครับนี่เห็นกบเนื้อนตัวใหญ่ครับโชว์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 หน่อย
นี่เจ้า
โอ้พี่น้อง
โอเค
นี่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 ครับพี่น้อง
จับหลังนั่น
บ่เคยเห็นครับพี่น้อง เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอามือนั่น
เอามือออกเอ้ยครับพี่น้องนี่บ่เคยเห็นกบนี่นี่นะครับนี่กบเข้างั่ย
ครับครับ
ครับผมนี่เอาพี่น้องเอา
เอา
ใส่ใส่ให้ไม่รู้ใส่ยัง นี่นี่
ยืดเจ้าช้
เอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนพี่น้อง พาพี่น้องมาจากสกลนครนะครับมื้อนี้
ำมันสิขึ้นจังสี
มาหากบครับ
อันเจ้า
เดียวเนาะ
เออ
มึงเบิ่งแล้วถ้าเป็นควายแบบนี้
ห้องแล้วครับห้องแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ยนั่น นั่นครับ เอา มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว พอแล้วพี่น้อง พอแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องเอา นะครับนี่ อันนี้พี่น้อง นั่น เอา จับไปเลยนะครับพี่น้องเอานั่น นี่ เอา
ว่าบ่ไหม
ตัวที่สองตัวนี้ครับพี่น้องมามามา
เอ๊ะบีจึง
พาพี่น้องสกลนครมาจับกบพี่น้อง นั่นตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวที่สองมือนี้ครับ มาครับพี่น้องมาแล้ว
ต้องบอยเราเคลียร์ใจเย็นๆเนาะ
เอา พี่น้องเอา มือนี้พาพี่น้องแถวสกลนครครับมาจับกบบ่เคยเห็นกบ กบเข้างั่ยพี่น้อง มา หานำกันนะครับ พ่ออีกแล้วพี่น้องเอาลองจับหน่อยเบิ้งเอามาจากภูเก็ตด้วยนี่คนนี้เอาลองจับเบิ้งเอาออกตัวนี้เออนะเปิดครับเอาออกเลยเปิดทั้งสองข้างเลยครับพี่น้องอู้หูใหญ่อยู่พี่น้อง เปิดทั้งสองข้างเปิดทางโน้นเปิดทางโน้นเออเปิดทางโน้น บ่เป็นหยัง บ่ก็จับได้นะพี่น้องมาจากภูเก็ตด้วยครับนี่คนนี้อู้หูใหญ่นั่น ตัวใหญ่มากพี่น้องใหญ่จริงเอาจับจับจับไปดิ นี่ มาจากพี่นี่ไม่เคยเห็นกบเข้างั่ยเลยมาพี่พาพี่น้องมาจับกบครับนี่โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องนั่นพี่น้องนั่น มาจากภูเก็ตได้ครับคนนี้ มามามาพี่น้องมาสามตัวแล้วครับ นี่ครับ บ่เคยเห็นกบเข้างั่ย เพิ่นว่าอยากมาเห็น แล้วก็พามาจับกบนำครับพี่น้อง เอา มาแล้วครับ สามโตแล้วครับพี่น้อง เอา ไปแล้วครับ หาอีกเบิ่งพี่น้อง เอา บรรยากาศหากบพี่น้อง โอ้ กบแถวนี้ตัวใหญ่เลยเนาะ โอ้ ใหญ่คักเลย มา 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 พี่น้องมา เจออีกแล้วครับพี่น้อง มา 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 สิให้ภูเก็ตมาจับอีกแล้วครับนี่ คนนี้ครับ บ่เคยจับ เอา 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 หันหน้าไปทางพุ้น หรือทางไหน ทางไหน
พุ้น
ทางพุ้น ทางพุ้น ไปทางพุ้นไป หันหน้าไปทางพุ้น พุ้น เดี๋ยวสิให้มาจับ หันหน้าไปทางพี้ ไป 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 เดี๋ยวสิให้จับ พาว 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 หันหน้าไปพุ้นนี่ หันหน้าไปพี้ นี่ นี่ เอา เปิดเลย เปิดทั้งสองมือ เออ นั่น นะครับพี่น้อง บ่เคยเห็นกบนะครับนี่ นั่น นั่น เปิดทั้งสองเลย เปิดทั้งพุ้น หันหน้าพุ้น โอ้ย ยังมีน้ำอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอา ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับพี่น้อง ใหญ่คือเก่า จับมา
ใหญ่คือเก่า
โอ้ย นี่พี่น้องนี่ นี่นะครับพี่น้องนี่
แล้วอะ
โอ้ย นะครับนี่
เผือกแล้วก็ต้องบุดประตู
ได้สี่โตแล้วครับพี่น้อง เอา งามๆ มื้อนี้ครับพี่น้อง เอา โชว์ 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 ได้สี่โตแล้วครับพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง มาจากภูเก็ตนะครับ เคยจับกบนะครับ ใหญ่ครับพี่น้อง สี่โตนี่ โชว์เบิ้ง โชว์เบิ้ง โอ้ กิโลกว่าแล้วพี่น้อง พี่น้อง เอาส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม